สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทำอะไรคะ
ฮะ
วันนี้ทำเมนูอะไรให้เมียกินคะ
กะเพราเครื่องในไก่
ทำไมถึงทำกะเพราเครื่องในไก่
บำรุงเลือด
บำรุงเลือดเมียเสียเลือดค่ะ
อืม อืม
<laughs> กะเพราเครื่องในไก่ ป๋าได้กินอย่างแกงขี้เหล็กวัน อันนี้พันลูกไปทำเมื่อวานนี่จ้ะทุกคน
เก็บไหมล่ะ
ฮะ
เก็บไหมหรือจะกินตอนนี้
ไม่
กินไข่ไหมเนี่ย
ไข่อะไร
ไม่รู้มีไข่เป็ด
เอาฟองหนึ่งก็ได้ถ้ากรอบๆ
ดาวเหรอหรือเจียวหรือดาวหรือเดียว
yes ดาว
จาวหรือเดียว
<laughs> ดาว โอ้โห แดดแรงแค่นั้นมาเก็บผ้าแต่เวอร์กรอบมาละ
คู่แฝด
ฮะ
ไข่แฝด อันนี้ออกมาล้างนะครับไม่ใช่เลย
เอาออกมาล้าง ทำกับข้าวให้เมีย ดูกันไปยาวๆวันนี้ ใครมีเห็นคุณชายทำกับข้าวหลายวันแหละ ช่วงนี้เกเรได้ไม่ทำข้าวให้เมียกินเลย กลับบ้านก็ผิดเวลา อะไรคือยิ้มมุมปาก
บอดี้พีท
<laughs> ได้แล้ว ผัดกะเพรา เครื่องในบำรุงคุณแม่ ใครยังไม่ได้ดูก็รู้ว่าฉันโดนเจาะเลือดอยู่วันนี้นะจ๊ะ คุณหมอบอกว่าพยาบาลบอกว่า ให้คุณแม่พักผ่อนนะคะ อาจจะมีหน้ามืด กูก็มืดจริงๆ หมายถึงอะไร หน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลม ก็จะเป็นประมาณนั้น
ไม่ร้อนแล้วครับทันที
ห้ามไปไหนคืออะไร
ให้พักผ่อน
เขาก็ไม่เห็นได้ไปไหนเลยเนี่ย เขาก็อยู่บ้านเลยล่ะ หมายถึงอะไรอ่ะ เธอจะไปไหน
เดี๋ยวถึงห้ามไปทงไปเที่ยวเหรอ
เขา พูดยังไงเนี่ย อะไรก่อนคะ ฮะ
เดินทางไกลได้ป่ะ
โอ้ยเขาแค่วันเดียววัน
ละอ๋อ sorry sorry
เขาแค่แบบสองสามชั่วโมงครึ่งวัน ปกติคนไปบริจาคเลือดเขาก็ให้นอนพักกี่ชั่วโมง
อืม
ชั่วโมงสองชั่วโมงแค่นั้นแหละ
อืม
แล้วเขาก็ดี
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
เออ แต่ว่าอันนี้อ่ะเขาแบบท้องด้วยไง
อืม
มันก็เลยเออหมอก็เลยบอกว่าต้องระวังเป็นพิเศษ เพราะว่าเผื่อจะเป็นล้มไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมหน้ามืด
นี่
เออ ไม่ใช่ให้พักห้าวันเจ็ดวันแบบนั้นกูก็ไม่เจาะหรอกเว้ย หนี เนี่ยรู้นะว่าคิดอะไรอยู่อ่ะเธออ่ะ
บอกแล้ว
เธอทำอะไร เธอทำอะไร
ทำให้ไข่ไม่ติดกระทะ เวลาเธอทอดไข่เจียวเธอชอบทำให้ติดกระทะ
เหรอ เชฟเชฟเชฟ
หน้าตา ถ่ายไรเขิน
เขินอะไรเขาเขียนเนี่ยเขามีคนคอมเมนต์ว่าทำไมไม่เคยเห็นคุณชายหัวเกรียนเลยเกรียนเล่น ผมยาวเร็วเนาะ
ทำได้ยังไง ผมผมยาวเร็วครับตัดวันเดียวก็ยาว
ผมยาวเร็วเนาะวันตัดบางทีก็ไม่ได้ถ่ายเนาะ
เตะไว้
เออ จ้ะ
อะไร
เกรียนละอันนี้เกรียนอันนี้เพิ่งตัดมาเมื่อวาน
เดี๋ยวบอกเลยเขาล่ะ
<laughs> เดี๋ยวอีกสองวันก็ยาวคืนจ้ะ ก็จะตัดทุกวันก็ไม่ไหวนะจ๊ะ
เดี๋ยวจะพักร้อนแล้ว
พักร้อนก็ไปตัดเลย อู้วันนี้วันที่เท่าไหร่
สิบเก้า
โอ้โหนางทำงานวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเด้อนางก็จะได้หยุดสิบวันแล้วเด้อทุกคน
อืม
คุณเขาจะพา ลูกพาเมียไป เอ่อ
ใช่
อะไรนะ ไปไหนวะกูลืมแหละ
สวนพึ่ง
สวนผึ้งราชบุรีนะจ๊ะแต่ว่า เอฟ ซี ไม่ต้องดราม่านะจ๊ะเพราะว่าดิฉันไปสองวันเอง เดี๋ยวฉันก็จะไม่ได้ไปนานเนาะให้ฉันไปตั้งเด้อ ท้องเฉยๆไม่ได้พิการนะจ๊ะ โหน่ากินมากเลยอะพ่อ พ่อบอกกันก็ได้โกนหัวคักเนี่ยแต่ขี้เกียจตัดบ่อยแล้ว
ผมแกนั่นนะผมจะบางแล้ว
ล้วนหมดแล้วเหรอ
อืม
มันบ่แม่นของง่ายอันนี้เที่ยงน่ะกลับมาทำกับข้าวให้เมียแล้วก็เดี๋ยวก็จะไปทำงานอีกแล้วจ้ะ บ่ายสามบ่ายสี่ ทำกับข้าวเย็นให้ทหาร ช่วงนี้มีทหารใหม่มาเยอะ นางต้องควบคุมการผลิตด้วยตัวเองจ้ะ แต่เมื่อเช้านี่เจ็บจริงๆเว้ย
ทำไม
เพิ่นเขาดูดอะ
อืม
ซื้อขึ้นแบบเนี้ยว่า แล้วก็เด็ดออกเอาออกเข็มออก
อืม เด็ดเข็มบอก
เจาะอันตอนแรกเจาะอันนี้มันดูดไม่ได้เว้ยไม่มี ฮะ เส้นไม่ใหญ่เลือดไม่ใหญ่พอได้ไปหน่อยเดียว คุณหมอขอเปลี่ยนนะคะเอ้ยพยาบาลขอเปลี่ยนนะคะแบบห่วยมึงเขาเปลี่ยนกูกลางทางแบบนี้
สุกใช่ไหม
ฮะ
เอาสุกใช่ไหม
ใช่ ผล เขาจะส่งอีเมลมาให้ประมาณ นั่นแหละ พฤหัสศุกร์แหละ แล้วก็ผลที่เป็นกระดาษเป็นเอกสารน่ะเขาส่งไปรษณีย์มา
อืม โอเค
ฮะ
สีสวยแล้วพอไหม
ได้แล้วค่ะ
หึ
ได้แล้ว
ใกล้แล้วหรือได้แล้ว
ได้แล้ว
โอเค
มันบ่แม่น โอ้โหทำไมมีลม ประเทศไทยกรมอุตุประกาศแล้วว่าประเทศไทยเริ่มต้นฤดูฝนวันที่ยี่สิบสองพฤษภา จะมีฝนไหมน่ะเว้ย ปีนี้ เธอเธอจะไปทำไอ้นั่นให้แม่วันไหน
อะไร
ปลั๊กไฟ
พรุ่งนี้ก็ได้
เขาจะเอาโทรศัพท์ไปให้ยายดวงด้วย
หรือวันนี้
ว่างมาละ
ว่างอยู่
เอาเอาโอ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 เชฟใจเย็น ไปบ้านแม่ไปบ้านเนี่ยไปทำปลั๊กไฟต้องซื้อปลั๊กไปอันไปด้วย แล้วไปซื้อดูผมพอดีเธอไปซื้อนั่นพอดีเดี๋ยวพ่อ
อืม
อะไรวะ
ปากกา
ปากกา
จามยังแล้วจะได้ใส่ไก่
ไล่เมียแล้วเดี๋ยวนี้
จามยัง
เฮ้ย เทศกาลไล่เมียแล้วเนี่ย นู่นน่ะ ใส่เลยเอาเดี๋ยวให้มันไอ้นี่ก่อนนะ เปิดไฟแรงๆเลย
ทำไม
เอาไก่เครื่องในใส่
กำลังไฟรั่วไหม
ห่วย กะเพราเครื่องใน ถ้าเป็นคนชอบกินกะเพรานะแต่ต้องต้องทำอร่อยนะถึงจะกิน พี่สารกลับมาแล้วเหรอ
พี่นางหรือเปล่า พี่นางไม่ได้อยู่สิบวันนี่แหละ
เชฟ เอา
ไปแล้วคุณผู้หญิง
ไปเลยเดี๋ยวทุกคนแพ้จะปิดเด้อเดี๋ยวแพ้จะถ่ายตอนเซ็ตไปดูหน่อยหนึ่ง จะจาม สวัสดีค่ะ
ว่าไปแล้วครับนะ
พ่อ เธอไข่ช็อตให้หน่อย
ไป
นี่ หน้าตาน่ากินมากแต่เชฟเหงื่อท่วมแล้วจ้ะ ติดแอร์ในห้องครัวได้ไหมวะ
เผ็ดสุด
สุกยัง เป็นไงคะเชฟ
แซ่บครับ
เอาใส่ใบกะเพราได้เลย ใส่หลายแท้ หลายพูดเออให้นั้นพอให้มันได้กลิ่น
พอแล้ว
น่าน่ากินมาก เชฟ ไปแล้วทุกคน นี่ดูหน้าตากับข้าว ฝีมือ สามี ไปแล้วจะแพ็กกินข้าวก่อนเจอกันคลิปหน้าจ้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้หวานซ่าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ